เราเคยอยู่ง่ายๆแล้วอยู่ๆก็มี ระเบียบการต่างๆเกิดขึ้นมาปึ๊กวันนี้ ปรับตัวไม่ทัน
มันก็ดีนะแต่ถ้าว่ามันเข้าระบบได้ทีหลังมันก็ดีนั่นแหละแต่ตอนนี้มันยุ่งยากหน่อยนึง
สรุปก็ว่าทำกันไปเถอะ เสร็จเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น
ถ้าเราทำตามขั้นตอนที่ทางภาครัฐกำหนด เพื่อให้ผ่านใบเหลืองในครั้งนี้ไปได้ ผมก็เห็นว่า มันเป็นการลงทุนที่คุ้มค่า
ถ้าเราสามารถผ่านตรงนี้ไปได้เนี่ย ต่อไปเนี่ยมันจะเกี่ยวกับราคาปลาการส่งออกการทำประมงของเราเนี่ยจะทำให้พวกเราเนี่ยมันมีชีวิตที่ดีขึ้น
มองระยะยาวผม เห็นว่า น่าจะเป็นผลดีมากกว่าครับ
ที่บ้านนี่อาชีพอย่างเดียวเนี่ยช่วยกันทำเถอะค่ะช่วยกันทำให้มันถูกต้องแล้วเราจะได้ไม่เป็นปลาเถื่อนเขาบอกว่าปลาเถื่อนเนี่ยเราฟังแล้วมันไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่
เราทำประมงเนี่ยเราก็ต้องเผื่ออนาคต เผื่อรุ่นลูกของเราด้วย
โอเคช่วยถ้าชาวประมงยินดี ทำตามทั้งนั้น
ช่วยกันอนุรักษ์ อะไรพวกนี้ให้สิ่งแวดล้อมให้มันดีขึ้นกว่านี้ใช่ไหม จะได้มีโอกาส ยั่งยืนไปนานหน่อยพวกลูกหลานจะได้มีโอกาสทำหากินอย่างนี้ต่อไป
ฟื้นฟู ทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง ให้สมบูรณ์ เพื่อ ความยั่งยืนของอาชีพ นะครับ ข้อนี้เป็นข้อที่สำคัญที่สุด
ออกเรือ เพื่อไปหาปลา เวลา หมุนเวียนเปลี่ยนไป แล่นเรือ อีกนานเท่าไร จะเจอฝูงปลา ที่แห่งหนใด ทะเลทอง ของไทยทุกคน ก้าวพ้น หนทางไม่ไกล สู่ความยั่งยืน คืนความสมบูรณ์ สู่ท้องทะเล คืนความสมดุล แต่ก่อนมาปลาต้องไปหาคน โลกสับสน เดี๋ยวนี้คนต้องไปหาปลา แล่นเรือไป ไกลจนหลับตา ทุกห่วงเวลาเห็นแต่ฟ้ากับทะเล ออกเรือไกล ไปในท้องทะเล เราชาวตังเก ไม่กลัวตัวดำ เหนื่อยสักเพียงไหน ถ้าได้ปลาเต็มลำ ลูกจะรายรำบูชาแม่ยานา นนดาวเหนือ นำเรือแล่นไป นั่นแสงไฟ ไฟ ประภาคา แสงที่ขอบฟ้า นั่นคือบ้านเรา อยากไปแนบเงา ลูกน้อยกลอยใจ